สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่เรียกร้องกันมาเยอะเหลือเกินนะครับโอ้โหผมเลยนี่ต้องจัดให้เลยนะครับ จริง ๆ แล้วผมเนี่ยไม่เคยรู้นะว่ามีตัวนี้ <laughs> ฉะนั้นเราก็มาวาดกันเลยดีกว่าครับกับ คอมพิวเตอร์วูแมน นั่นเองนะครับอ่าก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เราจะวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับ ที วี แมน ที วี วูแมน นะครับ แต่ว่านี่คือ คอมพิวเตอร์วูแมน นะครับ <laughs> ก็จะเป็นจอแบนครับแล้วนี่ก็คือตานะครับนี่มันมีตาด้วยนะครับ ตามันเป็นประมาณนี้อ่าแต่ผมเติมรอยยิ้มให้ไปนะครับ <laughs> นี่แบบโคตรจะน่ารักมุ้งมิ้งเลย หลังจากนั้นเราก็ทำการวาด anatomy อนาถาได้เลยครับ นี่คือ body อ่าผมพยายามจะวาดให้มันแบบอ่า บิดบิดเอวนิดนึงนะประมาณก็จะแบบว่ามันจะไม่ตรงนะมันอาจจะเบี้ยวๆนิดนึงอ่าแล้วนี่คือหน้าอกนะครับกลมๆตุ้มๆเลยนะครับอ่าอย่าไปคิดว่าเป็นแตงโมนะครับเป็นลูกทรงกลมนะ <laughs> แล้วก็นี่คือขาท่อนบนนะครับ ขีดไปนี่ แล้วตรงนี้ก็คือขาท่อนล่างนะครับแล้วนี่ข้อเท้าแล้วก็เท้านี่ผมก็ใส่ส้นสูงให้เลยดีกว่าอย่างนี้นี่ผมจะทำท่าโพสแบบโคตรจะเซ็กซี่เลยนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับอ่าแล้วนี่ตรงนี่นี่เท้าครับโอเค นี่ จากนั้นเราก็มาทำการวาดแขนครับอ่าแขนก็จะประมาณเท้าเซลตรงนี้ละกันเนี่ยแขนท่อนล่างนะครับแล้วก็นี่มือเนี่ยประมาณเนี้ยเท้าเซล อ่าแล้วก็สักสองนิ้วอ่าเนี่ย เวลาเราวาด anatomy ได้นะครับมันจะทำให้เราสามารถที่จะวาด character ท่าไหนท่า pose ไหนก็ได้นะตามใจนึกเลยนะครับนี่ผมก็ อยากจะวาดท่าไหนผมก็วาดเลยนะ <laughs> นี่แบบนี้เลยนะครับเป็นท่าเป็ดนะครับ <laughs> เป็นการชูมือเป็ดนิดนึงอ่าเพื่อจะได้รู้ว่าเนี่ยผมสามารถที่จะออกแบบท่าทางเองได้นะครับนี่คือการออกแบบท่าทางแบบง่ายๆก่อนนะครับอ่าจากนั้นเราก็แค่เติมรายละเอียดของอ่า คอมพิวเตอร์วูแมน นะครับอ่าที่เราไปจดจำมานะครับแล้วก็ใส่เลยนะครับนี่ ไอตรงคอปกของ คอมพิวเตอร์วูแมน เนี่ยมันก็จะออกแบบแบบอ่าแนวแนวกว้างๆนะครับแบบนี้เลยแล้วนี่ก็อกตุ้มๆเลยนะครับนี่ตุ้มเลยโอ้โห แล้วตรงนี้ก็คือเตาปฏิกรณ์อาร์คนะครับอ่า ก็จะเป็นแบบคล้ายๆเหมือนไอรอนแมนนะครับก็จัดไปเลยนะประมาณนี้อ่า จากนั้นเราก็เติมรายละเอียดของเสื้อได้เลยนะครับเสื้อมันก็จะออกเหมือนเหมือนกับแนวแนวแบบชุดอวกาศนะอ่าผมดูแล้วก็คล้ายๆชุดอวกาศเหมือนกันนี่แบบแบบประมาณนี้นะครับจะมีลักษณะเหมือนผ่าอกมา แล้วตรงนี้ก็จะมีเกาะตรงหัวไหล่นะครับนี่ยื่นๆมาอย่างนี้นิดนึงอ่าเนี่ยประมาณนี้มันจะดูไฮเทคไฮเทคนิดหน่อย อ่านี่ครับจากนั้นเราตรงนี้ก็คือช่วงสะโพกนะครับก็เติมโค้งๆเว้านี่คือช่วงก้น จากนั้นตรงนี้ก็เอ่ออ่ามันจะเป็นผ้านะครับ อ่านี่เดี๋ยวผมขีดอย่างนี้ อ่าแบบนี้เป็นชั้นๆนะครับ นี่มาปิดตรงตรงช่วงสะโพกตรงเป้าปิดตรงนี้ก็คือกกนนะครับนี่จัดไป นี่แล้วตรงกกนตรงนี้ก็จะมีอ่ามีกล่องอะไรสักอย่างนะครับนี่ประมาณนี้เลยอ่านี่คือ detail นะครับ detail ของช่วงเอวครับด้านข้าง อ่าเหมือนปัตเตอร์มาแปะครับประมาณนี้เลยโอ้โหนี่แบบนี้เลยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาขอวาดอ่าตรงจอให้มันใหญ่ๆหน่อยครับรู้สึกว่าหัวจะเล็กเกินอ่าเราสามารถเติมได้นะเพราะว่าไอ้นี่คือการสเก็ตนะครับ <laughs> เวลาเราสเก็ตเราสามารถที่จะเพิ่มเติมเสริมแต่งอะไรก็ได้นะครับก่อนที่เราจะไปตัดเส้นนั่นเองนะครับอ่า ฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องลบนะครับเราก็แค่ทำการเพิ่มเส้นได้เลยนี่แล้วนี่คือส่วนของแขนนะครับ ก็จะมีแบบคล้ายๆเป็นอ่า เป็นกำไลอะไรเงี้ยครับใส่เป็นห่วงอ่า อย่าเรียกว่าห่วงเลยเรียกว่ากำไลดีกว่า <laughs> มีการใส่กำไลคล้องนะครับแบบนี้เลยเป็นเอกลักษณ์เลยด้วยมั้งนี่ นี่ตรงนี้ก็คือขานะครับเราก็มาล่างสัดส่วนขาเติมกล้ามเนื้อไปนี่แล้วก็มาใส่ นี่เติมกล้ามเนื้อแล้วก็ใส่กำไลนะครับอ่าหรือจะเป็นห่วงขนาดใหญ่ก็ได้รัดรัดตรงขานี่ขาท่อนบนขาท่อนล่างด้วยท่อนท่อนล่างก็จะมีสองชิ้นนี่แบบนี้ครับง่ายๆเลย จากนั้นเราก็จะมาวาดรองเท้าส้นสูงกัน นี่ก็ขึ้นมั่วๆอย่างนี้เลยครับนี่เท้า นี่แล้วก็โค้งมาอย่างนี้ จัดพยายามจัดรูปทรงให้มันดูดีนะครับอ่าแล้วนี่ก็คือส้นเท้านี่ประมาณนี้ส้นสูงเลยนะครับเฟี้ยวๆแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นี่ แค่นี้เราก็เกาได้แล้วนะครับเนี่ยเกาเป็นรูปเท้า โอเค นี่ประมาณนี้ครับแล้วนี่ก็ขาครับอีกข้างหนึ่ง ก็ลากเป็นน่องมาให้มันสวยๆโค้งสวยๆแล้วนี่คือเท้า ใส่ส้นสูงอ่าพยายามลองวาดดูนะฝึกวาดไปเรื่อยๆนี่เติมรายละเอียดให้มันเหมือนทั้งสองข้างนะครับ <laughs> นี่ประมาณนี้ โอเคแล้วก็เติมรายละเอียดครับเป็นห่วงเป็นกำไลใหญ่ๆคล้องอ่านี่ประมาณนี้ เพิ่มไป อ่า นี่ โอเค นี่ครับประมาณนี้เลยไม่ยากรายละเอียดตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับก็ประมาณนี้เลยง่ายๆ อ่าเราจะมาวาดแขนท่าเป็ดนะครับ <laughs> นี่ ท่านี้บอกได้เลยว่าจี๊ดจ๊าดเซ็กซี่มากนี่จัดไปครับมือแขนนี่วาดไปครับนี่เราก็วาดมือนี่นิ้วโป้งนะครับ นี่ แล้วก็นิ้วชี้นิ้วกลางแล้วสองนิ้วก็แบบ อ่านี่พับเก็บโอ้โหนี่ครับ สุดยอด โอเค นี่ประมาณนี้ครับมาอย่างเซ็กซี่ดูท่าซะก่อนโอ้โห งามแท้ๆ จอมอนิเตอร์คอมพิวเตอร์วูแมนเปล่งประกายเจิดจรัสอิ่มบุญด้วยนีออนเขียว ปาดทับด้วยฟ้าอ่อน สามศูนย์สอง ให้รู้ว่านี่คือแสงสีฟ้าไม่ใช่แสงสีเขียว แต่ก็ยังดูเขียวอีอยู่ดี ไล่เฉดแสงสีฟ้าด้วยแว่นโรตัส เอ้ย ด้วยสีไม้สีน้ำเงินเข้ม สามศูนย์หก ไล่เฉดเงาเป็นสีชมพูมุ้งมิ้ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ น่ารักเวอร์วัง บวกฟ้าอ่อน สามศูนย์สอง ทับอีก layer สียิ่งดูสวยสดใหม่อย่างแซ่บเปิดสีแดงอีก เจ็ดศูนย์แปด รองพื้นให้ทั่วอย่างมีสติสัมปชัญญะ แต่เลอะไปบ้างก็ปล่อยวาง ใช้สีเขียวมรกต สองหนึ่งสอง กระแทกอย่างเบามือ แต่ถูแรงๆก็ดี ไม่งั้นสีมันไม่ติด ประสานสีม่วงมืดๆ เจ็ดศูนย์สอง ทับทุกเม็ดสี เป็นเคล็ดลับในการผสมสีดำ สีดำใครใกล้หมดให้ใช้สูตรนี้ <laughs> เซ็กซี่จังวู้